สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็ ว่างอยู่ค่ะ ตอนเช้าก็ดูดวงไป2ท่านนะคะ แล้วก็เวลานี้ก็ว่าง ประมาณสัก2:30เกือบ3 โมงเลยนะคะ บ่าย3 โมง ก็ว่างอยู่นะคะ ไม่ได้ทำอะไร วันนี้ก็เข้ามาในห้องนอน แล้วก็นั่งเล่นดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อยทำนู่นทำนี่ไปจนเสร็จแล้ว พับผ้าพับผ่อน นะ ว่างๆผู้หญิงเราก็มีอยู่แค่นั้นแหละค่ะ งานบ้านนะคะ ก็เลยอยากจะ มาพูดคุยกันสัพเพเหระ <laughs> ผู้หญิงเรานะไม่มีอะไรแล้วค่ะสัพเพเหระ วันนี้เป็นวันที่ 17 นะคะ ของเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ เมื่อวานนี้หวยออก คนก็ถูกหวยเขาก็ดีใจกันใหญ่ ไอเราไม่ถูกหรอกค่ะ เราไปซื้อ 66 แหมเลขดัง <laughs> เพื่อนก็ถูก เราไม่ถูก เพราะเราไม่ชอบ 0660 อะไรนั่นแหละก็ไม่เป็นไร ซื้อเล็กๆน้อยๆตัวละ50 บาท พอได้หัวเราะไง พอได้ลุ้น ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้นะคะ ดูดวงไป2ท่านนะคะ 2คนนี้เข้ามาจากกรุงเทพ เขาเป็นลูกค้าเก่ามาตั้งแต่สมัยนู้น10 กว่าปีมาแล้ว เขาก็โทรมาเขานึกว่าเราเลิกดูดวงแล้ว เราบอกว่ายังไม่เลิกหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเราไปแล้วนะ ใครมาเราก็ดูให้ ส่วนที่จะชอบใจหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าเราดูเราตามไพ่ดูตามวันเดือนปีเกิดแล้วก็ทายไปนะคะ เขาก็บอกที่ทายไป10 กว่าปีนั้นน่ะ มันถูกต้องเลย ปีนั้นมันขึ้นสูง ปีนั้นมันลงต่ำ10 กว่าปีแล้วหนูจำได้ ว่าแม่อ้อยเนี่ยนะทายหนูยังไงแล้วหนูก็เอาใบนี้มาด้วย ใบกราฟชีวิตมาให้ดู เราก็ใช่ แล้วเธอเจออะไรบ้างที่ลงอ่ะเขาบอกโอ้โห เศรษฐกิจตอนนั้นมันแย่มากเลยนะ แล้วหนูก็แย่มาก เราก็บอกนั่นแหละ มันก็ไปตามสภาวะของ เศรษฐกิจนะคะ เราจะไปฝืนมันก็ไม่ได้ เพราะยามดวงลงนะคะ บางคนเขาค้าขายดีมากเลย แต่เราทำไมถึงค้าขายไม่ได้ นะ มันแล้วแต่ดวงของคน บางคนเขากำลังขึ้น เขาก็ขึ้นยุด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  แต่เวลาลงน่ะ เราจะเห็นเขาไหมนะ เขาก็กลัดหนองเหมือนกัน ดวงคนเราไม่สูงไปตลอด แล้วก็ไม่ต่ำไปตลอดหรอกค่ะนะคะ มันก็มีเวลาของมัน ก็อธิบายให้เขาฟังหลายอย่างนะคะ เขาก็รับรู้แล้วก็เข้าใจ พี่ก็เลยบอกว่า ทุกอย่างทำใจนะคะ แล้วเศรษฐกิจปีนี้มันแย่ มันเริ่มแย่ เขาเรียกว่ากำลังจะเผา เนี่ยปีนี้เผาจริงแหละนะ เผาจริง เพราะนี่มันแค่ครึ่งปีเองนะ จะสิ้นเดือนเนี่ยนะ ก็ครึ่งปี อีก6 เดือนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะคะ มันไม่ใช่แต่เป็นเฉพาะเรานะ มันเป็นสภาวะของโลก ของโลกค่ะ ทั่วไปเลย แทบจะทุกประเทศ สงครามอิหร่านอิรักของเราก็แย่งแผ่นดินกัน นะ เศรษฐกิจมันย่ำแย่ ดูไบก็ตึกสูงก็ถูกไฟไหม้นะ ตึก 67 ชั้น ทุกอย่างเลยค่ะ มันจะมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตทั้งสิ้น ไม่มี พี่อ้อยเนี่ยลมหายใจที่ยังเหลืออยู่ไม่กี่ลมเนี่ย พี่อ้อยก็ทนุถนอมลมหายใจของพี่นะ หายใจเบาๆ ช้าๆ นะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่ง ค่อยๆเดิน เพราะเวลาที่เขาเรียกเราไปอ่ะ มันยังมีอยู่ เขารอเราอยู่ เราไม่รู้ว่าจะสิ้นลมหายใจเมื่อไหร่นะคะ เราต้องทำใจแล้วก็ทำใจมันทุกวันแหละค่ะ วันนี้เราตื่นมาเราหายใจ แต่ไม่รู้วันหน้าพรุ่งนี้เราจะตื่นมาเราหายใจไหม ก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำใจเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าประมาทนะ ทำใจเอาไว้นะคะ นะ ก็ดูดวงไป แต่ดวงของเขาเน่ะเริ่มดีขึ้น มันเป็นเลข9นะ หมู่ญาติมิตรเพื่อนฝูงช่วยเหลือนะ ก็คือเขาค้าขายดีขึ้น แล้วเขาก็อยากจะรู้ว่ามันจะดีอีกไหม เลข9กับเลข12น่ะมันดีที่สุดอยู่แล้ว ขึ้นเลข9หลังจากวันเกิดของปีนี้นะ ปีหน้าขึ้นเลข12มันดีเลิศ นะ ดีเลิศเลย ไม่รู้เธอจะเจออะไรอ่ะนะ ไม่แน่หรอกนะ อาจจะถูกหวยโรยโพย อาจจะมีคนช่วยเหลือนะ บ้านที่ผ่อนเอาไว้ก็อาจจะถูกเทไปหมดก็ได้เนี่ย เราไม่รู้ได้คือคนโชคดีอ่ะ เลข11เลข12เนี่ย เลข9 10 11 12เนี่ย ถือเป็นเลขดีที่สุดเลยค่ะ นะ ดูในดวง ดูในกราฟชีวิตเนี่ย เขาดีขึ้นนะ ก็อย่าห่วงเลย มันก็ดีอ่ะ เขาบอกค้าขายดีค่ะ ตอนเนี้ย ค้าขายดีมากเลย บอกดีแล้ว นี่ถ้าหากว่าเธออยู่เมืองกาญนะ หรือว่าพี่อยู่กรุงเทพเนี่ย พี่จะตำพริกกะปิแล้วไปฝากเธอ เขาบอกได้เลย บอกเนี่ยตำน้ำพริกกะปิอร่อย นั่นแหละ พี่จะใส่กระปุกเอาไปฝากวางให้เธอขาย แต่นี่มันอยู่กรุงเทพมันไกล สมัยเมื่อก่อนแล้วก็อยู่กรุงเทพด้วยกันนั่นแหละ ก็รู้จักกันมานมมานานแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะ เขาไม่เคยทอดทิ้งเรานะ เราก็ไม่ทอดทิ้งเขา เราจะคบคนเนี่ย คบกันให้นานนะคะ ไม่ใช่คบแค่วันสองวัน ยังไม่รู้ใจ ยังไม่รู้อะไรกันเลย อย่างใน Facebook เนี่ยนะ แอดมาเนี่ยนะ บางที เขาคุยกับเราอ่ะ เขาถามซอกแซกมากเกินไป บางทีเราก็รู้สึกว่า มันมากไปนะ มันมากไปนะ เพราะว่าเรา เพิ่งรู้จักกันน่ะนะคะ เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องเจาะลึกถึงประวัตินะ เราเองไม่เคยถามใครนะ ประวัติใครมายังไง เราไม่เคยถาม จริงๆค่ะ ไม่อยากรู้ค่ะ เขาจะเป็นอะไรมาก็ช่างเหอะนะ เนี่ย เขาจะเป็นอะไรมาก็ช่างเถอะเราจะไม่ถามเรื่องครอบครัวเขานะว่ามีเมียมีลูกไหมทำอะไรโอ้เราไม่ถามค่ะเพราะเวลาที่เราจะมาสอดรู้สอดเห็นน่ะ มันไม่ใช่เวลานี้ มันเวลาที่เรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะนะแค่นั้นเองจะเป็นเพื่อนหญิงหรือเพื่อนชาย อย่าถามนะอายุเท่าไหร่นะ โอ้โหเคยทำอะไรมาอุ้ยคุณถามอย่างอื่นได้ไหมอ่ะเวลาทำมาหากินดีกว่าคุณไม่ต้องถามอ่ะประวัติศาสตร์ชาติไทยฉันอ่ะอย่ามาถามนะ เพราะคนอย่างฉันเนี่ยนะอาชีพถามอะไรหมื่นวันพันอาชีพค่ะ มันสารพัด อาชีพของฉันนะนับไม่ถ้วนนะคะบอกตรงๆอ่ะฉันเกิดมาเป็นคนเนี่ยนะฉันเรียกว่าฉันได้กำไรชีวิตมาก เพราะว่าฉันคนไปทั่วเลยอะไรที่ไม่เป็นเราก็เรียนอะไรที่ไม่รู้เราอยากรู้ นะหมื่นวันพันอาชีพเนี่ยนะบอกได้เลยเจรไนสารพัดอาชีพ แล้วมันไปตามสภาวะ เศรษฐกิจของโลกด้วยพี่อ้อยเปลี่ยนแปลงอาชีพของพี่อ้อยเนี่ยเร็วมากเลยเร็ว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 นะ วันนี้ขายเสื้อผ้าพรุ่งนี้ขายอาหาร มะรืนขายทองเปิดร้านขายทองเมื่อเรื่อง มาเป็นหมอดู ก่อนหน้านี้ก็เสริมสวย เพราะชีวิตของพี่เนี่ยโอ้โห นะมีเสริมสวยนะคะมีขายเสื้อผ้า มีขับแท็กซี่ มีเปิดร้านอาหารใหญ่เปิดร้านขายทองนะคะ แล้วก็ มา เป็นหมอดู แล้วก็ค้าขายเสริมด้วยการทำน้ำหอมขาย ตอนนี้ก็ทำน้ำพริกกะปิขายนะ ขายส่งเลยนะใครอยากได้ขายส่งเลย นั่นแหละ แล้วก็อร่อยด้วยไม่อายค่ะคือทำอาหารอร่อยก็ไม่อายไม่ต้องอายค่ะ ใครกินบอกว่าไม่อร่อยก็ตามใจเขาไม่ว่าเพราะว่าของแบบนี้เราจะอร่อยคนเดียวไม่ได้นะคะ ของแบบนี้เราคิดว่าเราอร่อยนะแต่คนอื่นเขากินเขาไม่อร่อยก็ได้เขาอาจจะกินถุงละ10 บาทอร่อยของเขาไป ใช่ไหมแต่บางคนกินไม่ได้อย่างพี่กินไม่ได้บอกตรงนะ10 บาทเนี่ยนะเขาเอามาขายเนี่ย บอกตรงๆเลย มันไม่อร่อยสำหรับเราแต่สำหรับคนอื่นเขาอร่อยนะ แล้วของเราไม่ใช่อร่อยทุกคนคนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบ รสชาติของเราก็ได้นะเราไม่แพงค่ะถุง20 บาทของเขาถุงละ10 บาท ของเขาเขาอร่อยของเขาอะนะ ของเราก็อร่อยของเรานะอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะใครจะอร่อยมากอร่อยน้อยสุดแท้แต่ปากคนที่เขาชอบ นะนี่เราพูดกลางๆเราพูดไปทั่วไปนะคะไม่ใช่ของเราเนี่ยโอ้ต้องใส่นู่นใส่นี่แล้วของฉันอร่อยมากอย่าพูดอย่าพูดนะของคนอื่นเขาอร่อยกว่าเราก็เยอะแยะ นะ เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่คนกิน ชอบแบบไหนแล้ว power การซื้อเขาน่ะมีไหม บางคน20 บาทเนี่ยดูแล้วดูอีกพลิกแล้วพลิกอีกถุงเนี่ยเหรอ20 บาท ลองคุณมานั่งนึกสิ ถ้า20 บาทน้ำพริกกะปิเนี่ยนะถุงขนาดเนี้ยนะ20 บาทเนี่ยนะเนี่ยเฉพาะเนี่ยแบบนี้ถุงนะเนี่ยเกือบเต็มเนี่ยเกือบเต็มคอหอยอะ คุณไปพิจารณา20 บาท ถ้าคุณมี20 บาทคุณอยากกินน้ำพริกเนี่ยคุณลองดูคิดว่าคุณจะซื้อกะปิอย่างเราได้ไหมอ่ะกะปิอย่างดีนะข้อที่2กะปิกุ้ง น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะเอาน้ำตาลอย่างเดียวก็แล้วกันไม่ต้องไปลงทุนมาก มะนาวนะ คุณไปนั่งคิดทั้งพริกทั้งกระเทียม20 บาทเนี่ยนะคุณตำเข้าไปในครกมันจะพอไหมฉันต่อให้เลย50 บาทคุณก็ไม่ได้ นะบอกตรงๆ เพราะว่ามะนาวเนี่ยนะ คุณซื้อ2 ลูกก็ไม่ได้เขาขายถุงละ10 บาทมีอยู่ 5-6 ลูกอ่ะนะตอนนี้นะมันถูกแต่มะนาวแพงมี4 ลูก3 ลูกเท่านั้นนะ ตอนนี้มะนาวถูก ไหนกระเทียมกิโลหนึ่ง100หรือว่าโลละ85 บาทถ้าไปซื้อในห้าง ก็ซื้อเอาสักขีดนึงอ่ะตีซะว่า10 บาทอ่ะกระเทียม10 บาทพริก10 บาทเป็น20แล้วยังไม่ได้กะปิเลยแล้วน้ำตาลล่ะ คุณลองคิดดูแล้วคุณไปนั่งพลิกแล้วพลิกอีกนะก็ถุงเนี่ยนะ20 บาทอุ้ย20 บาทซื้อไปเหอะเป็นพี่นะพี่ไม่พิจารณานะพี่ดูแล้วชอบใจนะพี่ไม่ซื้อถุงเดียวหรอก เอามา100 5 ถุงไปเลย เขาก็ใส่ถุงให้ พี่เนี่ยเป็นคนอย่างนี้เป็นคนใจปั้ม ถ้าเอามาถึงบ้านเทแล้วอร่อยก็กินไปถ้าไม่อร่อยก็ทิ้งไปเลย เนี่ยค่ะ ชีวิตของพี่เป็นแบบนี้นะคะคือใจใหญ่ ซื้อก็ซื้อในตลาดเนี่ย นะที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะพี่ซื้อของไม่เคยต่อแม้แต่สลึงเดียว เอาสิเท่าไหร่เท่ากัน ชอบจึงซื้อไม่ต้องไปยืนต่อเอ้ยนะแหม20 บาท ลดหน่อยเด้ลดสัก2 บาท ที่2 บาทเนี่ยเขาจะได้กำไรเนี่ยเขาไม่ได้นะคุณไม่ต่อเขาเนี่ย นะ เราคิดถึงแล้วก็เห็นใจแม่ค้าเพราะว่าเราเคยเป็นแม่ค้ามา เราจึงรู้ไงว่าอย่าต่อเลยเขาจะได้กำไรบ้างก็ช่างเขาเถอะให้เขาได้แม้ว่าเรารู้ว่า อันเนี้ยมันต้นทุนเนี่ยต้นทุนประมาณ20มันขาย40เนี่ยทั้งที่เรารู้นะ แต่เราไม่ได้ซื้อของเขาตลอดไปเข้าใจไหมฮะเราไม่ได้ซื้อ เราก็นานๆซื้อทีก็ให้เขาไปมั่งเหอะนะให้เขาได้กำไรบ้างเถอะ อย่าไปบอกเขาเลยว่าโอ๊ยแพงแพงก็อย่าไปซื้อมันแค่นั้นแหละอย่าต่อเลยค่ะนะ อย่าต่อแม่ค้าเลยบอกตรงจะซื้อของเนี่ยนะเราเห็นใจนะเพราะเดี๋ยวนี้นะของแพงมาก การที่เราไปต่อเขาเนี่ยนะ เขาเหมือนอยากจะลดให้แต่กำไรของเขาที่จะได้อย่างเงี้ยมันขาดทุนกำไร เราไม่อยากต่อค่ะชีวิตที่แบบอุ้ย มี ไม่ใช่เพื่อนหรอกเมื่อก่อนก็เคยขายผลไม้เนาะ มันต่อแล้วต่ออีกต่อไอ้นั่นลดมั่งสิไอ้นี่ลดมั่งสิมือก็สารวนหยิบไปหยิบไปไอ้นั่นไอ้นี่อ่ะบอกคุณนายขาคุณหยิบมาเหอะคุณกองกองไว้นะเดี๋ยวฉันจะลดให้เอง ต่อนะ ลดให้นะลดให้นะลดให้นะ ฉันหมั่นไส้มากเลยไอ้ลดแค่บาท2 บาทเนี่ยนะกิโลหนึ่งบาทหนึ่งเนี่ยเราได้เนี่ยนะอย่างชมพู่เนี่ย เราอาศัยขายเยอะนะ ชมพู่ก็สวยนะเราจะได้สัก5 บาทเนี่ยนะมันต่อแล้วต่ออีกโอ้โห เรานึกถึงนะบางทีนะคนต่อมันต่อเก่งนะ แต่ก็ซื้อ <laughs> คนต่อเก่งแต่ก็ซื้อนะเราก็โอเคนะหยวนหยวนก็ลดให้นะคนไหนงี่เง่ามากนะต่อแล้วไม่ซื้อเนี่ยต่อแล้วก็เดินหนีเนี่ยคราวหน้านะเดี๋ยว จะเรียกราคาที่มันอัพเพื่อต่อไง สมมุติชมพู่30 บาทก็พูดไป35เลยแล้วมันต่อเท่าไหร่รู้ป่ะมันต่อ25 28ได้ไหม เห็นไหม มันต้องมีเรื่องต่อ อยู่นั่นแหละ ต่อรองนะคะไม่ใช่ต่อขึ้นต่อรองลดราคา เราก็เลย มองถึงจิตใจแต่ละคนนะคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยนะมักจะต่อของ เพราะว่าคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขาเป็นคนลักษณะขี้เหนียวนะ ส่วนมากแล้วไม่ใช่พูดทุกคนนะ ส่วนมากแล้วพี่อ้อยไม่ได้เป็นเศรษฐีนะพี่อ้อยจึงไม่ต่อบอกตรงนะ พวกเศรษฐีเนี่ยก็ชอบต่อเพราะว่าเขามีความขี้เหนียว นะอันนี้ก็เรื่องจริงนะคะที่เราสัมผัสเราพบมาก็เยอะ นะเยอะ แต่เศรษฐีบางคนก็ใจปั้มไม่ต่อแถมยังให้ที่เหลือนะเศษเหลือนะเอาไปเหอะไม่ต้องทอนแหมจริงๆเลยสาธุบุญนะขอให้เธอเจริญยิ่งขึ้นไปนะ ด้วยอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่ได้เงินมาก็ขอให้ได้มากยิ่งขึ้นที่รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกรวยอีกรวยแล้วรวยไม่บรรยะบรรยังรวยไม่ต้องเกรงอกเกรงใจรวยสะบั้นหันแหลกนั่นแหละ อย่างนี้ก็มีเพื่อนที่เขารวยเขาก็รวยแล้วก็ให้พรเขาทุกครั้งนะ เอาละวันนี้นะพูดคุยอะไรไปก็ไร้สาระนะพี่ก็นั่งอยู่บนที่นอนเนี่ยเพราะว่า นอนแล้วค่ะแล้วก็ตื่นมานอนได้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งอ่ะเพราะตอนนั้นก็ไปทางครัวก็รู้สึกเหนื่อย ก็เลยเข้ามานอนลุกขึ้นมาก็เอ้ยเซลฟี่ซะหน่อยสิมาพูดถึงคนถูกหวย ขอเขาโชคดีก็ให้เขาถูกไปนะคนโชคดีเราไม่ถูกหรอกค่ะเราซื้อ50 บาทนะซื้อ66 <laughs> ซื้อ66ไม่ได้ซื้อ0660อะไรกับเขาหรอกอย่างมันเถอะนะ พี่แผงหวยเนี่ยไม่เกินอ่ะ อย่างตัว20 บาทนะตัว50 บาทแล้วมันจะไปรวยอะไร ได้มาก็ไม่คุ้ม แต่ก็อยากจะเล่นไป มันเป็นบางงวดนะ บางงวดก็ไม่สนใจเฉยๆ อ่ะ นี่ก็ กระโปรงนี่อยู่บ้านนะ ชีวิตมันไม่มีอะไรมากมายไม่ซับซ้อนชีวิต ตู เอาละ โอ้หลายนาทีมากเลยวันนี้นะคะ หลายนาทีมาก เอาแค่นี้ละค่ะนะจบสั้นๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ เดือนนี้เป็นเดือนกลางปีเป็นเดือนมิถุนายนนะ ใครที่ หมดความผิดหวังก็ขอให้ฝึก นะคะเพราะว่ามันยังไม่ถึงสิ้นปีนะ ยังไม่ถึงสิ้นปี เอาละ ยังมีโอกาสนะคะ อย่าท้อแท้ค่ะ บางคนที่ร้องไห้มาเนี่ยอย่าท้อแท้มันไม่ต้องร้องค่ะ กลับไปก็ยิ้มเลยเหอะ หัวเราะได้นะคะเอาแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ